หีบสมบัติสุดล้ำค่าเชื่อกันว่าภายในนี้ภายในหีบนี้นะคะบรรจุจินตนาการและพลังความคิดสร้างสรรค์ที่คนทั้งโลกล้วนต้องการ โดยตัวแทนผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะคะ หลังจากที่นับถอยหลัง จะร่วมกันเปิดหีบสมบัติล้ำค่านี้ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆของ LEGO One Piece นะคะ เดี๋ยวเราจะขอแรงจากทุกคนที่อยู่ณที่นี้โดยเฉพาะแรงจากแถวแรกเลยนะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ เพื่อเป็นสัญญาณให้กับผู้บริหารของเราได้ทำการเปิดหีบสมบัติสุดล้ำค่าค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมานับกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และวินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะ การเดินทางและการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความสนุกเต็มไปพลังแห่งจินตนาการของงาน Build the Grand Adventure with Lego One Piece ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และต่อจากนี้เชิญทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีเพื่อเป็นการถ่ายภาพก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นช็อตที่ 1 ก่อนนะคะ ช็อตที่ 1 ค่ะ แล้วนี้เข้าสู่ช็อตที่ 2 เลยไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาหีบออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าสู่ช็อตที่ 2 ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้การผจญภัยกลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสนุกที่ไม่สิ้นสุดค่ะ เราขออนุญาตเราหีบลงก่อนแล้วก็เข้าสู่การถ่ายภาพช็อตที่ 2 นะคะ นอกเหนือจากคณะผู้บริหารค่ะ นักแสดงทั้ง 4 ท่านแล้ววันนี้เรายังได้รับเกียรติจากครอบครัวเซเลบริตี้นะคะ ที่มาร่วมงานกับเราแล้วก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของ LEGO One Piece ด้วย บางคนนี่ตั้งตารอมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวช็อตที่ 2 เราจะได้เรียนเชิญครอบครัวได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเรานะคะ รอเพียงครู่เดียวค่ะ มองกล้องกลางก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีกล้องเยอะมากเลยต้องขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้เพิ่มเติมสักเล็กน้อยในการบันทึกภาพวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งด้วยค่ะมีกล้องด้านหลังนะคะนี่ขอกล้องด้านหลังตรงกลางเลยค่ะ ที่ยกมืออยู่ค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะนึกขออนุญาตนะคะ เตรียมเข้าสู่ช็อตที่ 2 เลยนะคะ เป็นครอบครัวที่หลงรักในการเดินทางและการผจญภัยนะคะ ครอบครัวคุณเจนิสโสพลพนิชยังพิชิตค่ะ เชิญขึ้นมาทางครอบครัวได้เลยค่ะ เรียนเชิญครอบครัวคุณสุทัศนีคุณพลินชอสุธิกุลค่ะ เรียนเชิญทั้งครอบครัวเลยค่ะ คุณบีเกติพัฒน์สารสินค่ะ และครอบครัวคุณวรินทราหรือคุณ เผือกค่ะ แล้วก็น้องอลุกค่ะ เชิญค่ะลูกครับ เชิญเลยครับ ระหว่างถ่ายภาพอย่าลืมนะคะ ความสนุกของเรานะคะ จะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 5 สิงหาคมนี้ที่ River Park Icon Siam แห่งนี้ ฝากทุกท่านมาร่วมกันบอกต่อประชาสัมพันธ์ว่ากิจกรรมนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ เด็กที่อายุไม่เกิน 12 ปี สามารถลงทะเบียนรับพาสปอร์ตค่ะ ร่วมสนุกกับ 4 กิจกรรมค่ะ แล้วก็เมื่อมีตราประทับครบ 4 ดวง ครบ 4 ดวงปุ๊บนะคะ ก็นำไปแลกของที่ระลึกหายากจาก LEGO One Piece ด้วยค่ะ เอากระเป๋าออกเหรอคะ ขออนุญาตขอเอากระเป๋าออกได้ไหมคะ เดี๋ยวให้ทีมงานถือไว้ให้ครับ อาจจะได้ภาพสวยๆหน่อย ล่ะ มองกล้องด้านหน้านิดนึงนะคะ น่ารักมากขอบคุณครับ นี่ และนี่ก็คือเหล่าแฟนคลับของ LEGO One Piece ที่พร้อมจะปลุกจิตวิญญาณของการผจญภัย ให้สนุกเหนือจินตนาการไร้ขีดจำกัดค่ะ กดไลค์ กดไลค์ thumbs up และเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะขอเรียนเชิญนักแสดงทั้ง 4 ท่านยังคงอยู่บนเวทีเพื่อร่วมพูดคุยกับเราก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบลงค่ะ ถ่ายภาพต่ออีกนิดหนึ่งอันนี้กล้องวิดีโอกล้องวิดีโอด้านหน้าเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องด้านหน้านี้หน่อยนะคะ นี่ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารคนสำคัญของเราทั้งสองท่านและครอบครัวเลโก้ทุกๆคนนะคะ แต่ว่า ลูกเรือคนพิเศษของเราทั้ง 4 ท่านตัวแทนโจรสลัดหมวกฟางเวอร์ชันเลโก้วันพีซค่ะ ยังคงอยู่เพื่อร่วมพูดคุยกับเรา ขอบคุณผู้บริหารของเราด้วยนะคะ เอาล่ะ ลูกเรือพร้อมไหมคะ น่ารักมากเลยอ่ะ วันนี้มาแบบ คนละ character เลยนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับ One Piece ก็ต้องรู้จักกับแต่ละ character กันเป็นอย่างดีนะคะ ฉะนั้นรู้สึกยังไงที่วันนี้นะคะเราได้มาสวมบทบาทเป็นหนึ่งในลูกเรือของ LEGO One Piece เอาน้องเล็กคนสุดท้องของกลุ่มคุณเกรซละกันเชิญก่อนค่ะเลยค่ะ
ได้ครับ น้องเกตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะน้องเกรซค่ะเชิญเลยค่ะ
อย่างแรกเลยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ได้มาแล้วก็ ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับน้องๆนะครับ น่ารักมากก็จริงๆก็เรียกว่าเหมือน ต้องขอบคุณทางเลโก้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทาง Netflix ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ เหมือนเป็นการ์ตูนที่เราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆ แล้ววันนี้คือตัวผมเองเล่นเลโก้แบบเต็มที่มาก แล้ววันนี้เราได้มาร่วมงานกับสองอย่างที่เราชอบด้วยสามอย่างเลยรวมวันพีซไปด้วย มันทำให้เรารู้สึกแบบ happy มากๆ แล้วก็ไม่เคยคิดเหมือนกันฮะว่าวันหนึ่งจะได้มา เป็นซันจิ แต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งผมอาจจะต้องไปแต่งแบบนั้นมันอาจจะไม่เข้ากับผมแล้ว
ไม่แน่
ลองใส่เอี๊ยมไหมครับพี่เกด
ลองมาลองดูยังได้
เดี๋ยว
นะ
อยู่ยังได้อยู่
ใช่แต่ว่าดีใจมากครับแล้วก็รู้สึกแบบสนุกด้วยครับ
ขออนุญาตข้ามไปฝั่งณนนท์รู้สึกยังไงคะวันนี้มาเป็นหนึ่งในลูกเรือด้วย
ครับรู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับเลโก้อีกครั้งนะครับแล้วก็ไม่คิดเลยครับว่าวันนี้จะได้เป็นโซโลครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ชอบที่สุดในเรื่องเลยครับผมเป็น main โซโลอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นแฟนคลับอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
เจมีไนน์ล่ะคะรู้สึกยังไงวันนี้ได้มาสวม character นี้
ผม โอ้โหวันนี้ผมเป็นอูซอฟครับผมก็ก่อนอื่นกันเลยก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับเลโก้อีกครั้งครับผมแล้วก็เลโก้ผมก็ต่อแบบต่อบ่อยอยู่แล้วแล้วก็คือตอนเนี้ยช่วงเนี้ยผมมาอินวันพีซเป็นพิเศษด้วยแล้วก็แบบถ้าเขาไม่ได้บอกผมว่าให้แต่งเป็นอูซอฟเนี่ยผมจะแต่งเป็นชอปเปอร์มาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
<laughs> แต่ว่าเป็นอูซอฟวันนี้ก็ดีครับผมเพราะว่า
ได้เนาะ
เรียกว่าอะไรทรงที่เล่นที่เล่นก็เหมือน character ผม
ใช่ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นมาก็ที่เล่นแบบนี้แหละน่ารัก
ครับ ครับผม
นะคะ เห็นไหม keep character ไว้ดีมากอ่ะคุณกราฟล่ะคะรู้สึกยังไงกับ character นี้
ใจมากๆครับผมเพราะว่าอย่างเหมือนทุกคนเลยครับคือว่าเราก็เป็นแฟนวันพีซอยู่แล้วแล้วก็เป็นแฟนของเลโก้แล้ววันหนึ่งเรามีโอกาสได้มาแต่งตัวเป็น character ต่างๆในเรื่องวันพีซเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบสานฝันเด็กคนหนึ่งมากๆเลยครับผมแล้วก็เราเป็นแฟนซีรีส์ด้วยเห็นว่าซีรีส์ซีซั่น2เนี่ยเขากำลังจะเข้าด้วยครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับ
ติดตามกันได้ทาง Netflix นะคะอ่ะก็ต้องบอกว่า One Piece นี่น่าจะเป็นเรื่องราวที่ถูกใจแล้วก็มีแฟนคลับกันทั่วโลกเลยนะคะแต่ว่าจุดแรกเลยที่ทำให้ทั้ง4คนเนี่ยได้รู้จักกับ One Piece เนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วหลังจากที่ดูเรารู้สึกว่าเราได้รับแรงบันดาลใจอะไรจากเรื่องนี้บ้าง น้องเกรซค่ะ
เกตก่อน โอเคก็โหเล่าเรื่องนี้แล้วอินคือจะบอกว่าเริ่มต้นอ่านการ์ตูนวันพีซตั้งแต่ประมาณแบบ ตอนผมอยู่ประมาณม.ต้นนะ
ไม่นานมานี้
ซึ่งไม่นานมานี้แล้วเมื่อกี้คุยกันกับณนนท์ณนนท์บอกว่าโหพี่ผมยังไม่เกิดเลย ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ไปบอกเขาทำไม
ณนนท์เหมือนด่าพี่อยู่อะไรเงี้ย
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าแค่แบบว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่มันไม่คาบเกี่ยวกันเฉยๆใช่มันยังไม่มาแลบกันไง
เออไม่ด่า เออยังไม่คาบเกี่ยวกันแต่วันนี้เรา โอเค
ไม่นั้นนนท์เขาก็คือจะสื่อว่าโอ้โหนี่เขาดังยาวนานมา
ใช่
ใช่ดังแล้วนะ
แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ไปถึงทั้งน้องเกรซด้วยแล้วก็วันพีซด้วย
ใช่ ขอบคุณครับก็จริงๆก็คือติดตามมานานแล้วก็ สิ่งที่รู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่มีความพิเศษกว่าการ์ตูนเรื่องอื่นคือจริงๆผมอ่านการ์ตูนหลายเรื่อง ผมว่าวันพีซเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ทำให้ผมรู้สึกแบบเสียน้ำตาแล้วก็ร้องไห้อย่างจริงจังอ่ะ มันเป็นการ์ตูนที่สร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิตรภาพหรืออะไรหลายอย่างแล้วก็ติดตามยาวนานมาก็ โอ้ไม่ต้องนับปีนะ
ว่าตั้งแต่
นั่นคือความประทับใจที่มีให้เขาตอนนี้ที่บ้านผมก็ไม่ว่าจะเป็นเลโก้หรือหลายๆอย่างที่เป็นวันพีซก็ไม่มีทางเดินแล้วฮะมีแต่ของเล่น
ตอนอยู่ มัธยม เตรียมเมานะวันนี้
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว ครับผม
<laughs> คุณกราฟล่ะคะเรามีจุดเริ่มต้นรู้จักวันพีซแล้วก็แรงบันดาลใจจากเรื่องนี้
เอาจริงๆของผมมาตามช่วงหลังๆแล้วกันครับผมแต่สิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจคล้ายๆพี่เกครับผมคือเรื่องของมิตรภาพครับด้วยความที่ผมอาจจะเป็นเด็กชายล้วนมาด้วยมั้งครับผมเลยแบบถูกปลูกฝังเรื่องมิตรภาพอะไรอย่างนี้มาค่อนข้างเยอะมันเลยแบบรู้สึก relate กับตัวเองได้ค่อนข้างดีมากๆด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาร่วมงาน
เรื่องของมิตรภาพเนาะเจมีไนน์ล่ะคะ
ใช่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 
ครับผมเริ่มดูตั้งแต่ช่วง Marineford นะครับผมแต่ผมจะไม่ได้อ่านผมเป็นสายดูมากกว่าใช่เพราะว่าผมสมาธิสั้นครับอ่านเลยไม่ค่อยได้นานครับผม
ดูดีกว่า
ก็จะเน้นดูครับผมแล้วก็เนี่ยแหละถ้าเป็นสิ่งที่ชอบในเกี่ยวกับ เรื่อง One Piece เนี่ยครับก็ ผมว่า One Piece เนี่ยมีความ unique ตรงที่มันยาวมากๆครับผมตอนนี้น่าจะมีเป็นพัน EP แล้วผมก็ยังตามดูได้ไม่ครบแต่ว่ารู้สึกว่าด้วยความที่ One Piece มี EP เยอะขนาดเนี้ยยังทำให้ ตัว One Piece มีอะไรให้เล่นได้ทุกตอนเลยแล้วก็มีอะไรที่เราแบบคอยรอดูอีกหลายๆตอนที่กำลังจะถึงนะครับผม
เพราะว่าด้วยเรื่องราวแล้วก็ character ที่โดดเด่นน่าสนใจมันก็สามารถเดินเรื่องต่อไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ
ใช่ มาได้เรื่อยๆครับ
ณนนท์ล่ะคะรู้จักได้ยังไง
ผมมาฉีกเลยครับผมเริ่มช้ากว่าคนอื่นเลย ผมมาเริ่มดู One Piece เนี่ยตอนที่เป็น Live Action แล้วเป็นซีรีส์ใน Netflix แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราได้ยินมานานว่าทุกคนแนะนำให้เราอ่านแนะนำให้เราตามอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่ได้มีโอกาสแบบมีโอกาสได้ตามแล้วพอมีเป็น Live Action เนี้ยเราก็เหมือนแบบว่าได้เริ่มดูแล้วรู้สึกว่าโอ้ เราดูวันเดียวเราดู8ตอนรวดเลยฮะ
โอ้แสดงว่าชอบจริง
ใช่ ใช่ใช่ชอบครับชอบครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชอบ One Piece ครับผม
ค่ะแล้ววันนี้เรามี LEGO One Piece แล้วด้วยเนี่ยรู้สึกยังไงกับการที่เราได้มี character ของเราที่กลายมาเป็นของเล่นสุดคลาสสิกอย่าง LEGO ถามต่อเลย
ผมว่าตั้งแต่ผมรู้ว่าOne Piece ของ Netflix ครับจะมีเลโก้ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าตื่นเต้นมากว่ารู้สึกว่าเราชอบเรือ Going Merry มากๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะดีถ้าได้รู้สึกดีถ้าเราได้แบบต่อได้สร้างด้วยมือเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นเนาะวันนี้เราเด็กๆหลายคนมาถึงก็ตื่นเต้นมากนะคะที่ได้ต่อกันเจมีไนน์ล่ะคะเห็น
เต้น
LEGO One Piece แล้วรู้สึกไงบ้าง
ต้องจัดครับวันนี้ใช่เพราะว่าเหมือนมันเป็นการรวมสองอย่างที่เราชอบมากๆมาด้วยกันนะครับผมก็ชอบต่อเลโก้มากชอบดูวันพีซมากๆครับผมแล้วก็ ไม่คิดว่าจะแบบผมรอคอยวันนี้มานานมากๆแล้วก็พอมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆพอวันพีซได้มาทำกับเลโก้แล้วจริงๆก็จัดแน่นอนครับผมวันนี้
วันนี้โปรโมชั่นดีด้วยคุณกราฟล่ะคะ
ครับผม
happy มาก happy มากเลยครับผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆเราเป็นแฟน ไม่ได้เป็นแฟน Going Merry แต่เป็นแฟน Thousand Sunny ครับผมใช่เราเลยรู้สึกว่าในเมื่อเขาเริ่มมา Going Merry มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อย Thousand Sunny ต้องมาแน่นอนแล้วเรารู้สึกว่า happy ครับผมต้องจัดต้องจัดแน่ๆ
มีอีกแน่นอนคุณเกรซที่ร้องไห้แล้วตาไหลเลยไหมพอมาเป็นเลโก้วันพีซ
อันนั้นคือรู้สึกว่าแบบเหมือนที่น้องเจมีไนน์บอกผมว่ามันเป็นการจับคู่ที่ลงตัวครับคือมันเป็นสิ่งที่เรารักด้วยและอีกอย่างหนึ่งพอผมเห็นว่ามีฉากต่างๆที่พอเลโก้มาทำอ่ะเราแอบคิดลึกๆว่าไอ้พวกนี้ถ้าเกิดต่อหมดแล้วอ่ะรอให้เขาทำแบบเพิ่มมาอีกไม่ว่าจะเป็น Thousand Sunny หรือเป็นอะไรเพิ่มมาอีกคือรู้สึกชอบครับอยากให้เป็นแบบนั้น
ไปนึกถึงตอนที่เราไปตอนที่เราชมตอนที่เราอ่านเลยเนาะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเล่นที่เสริมสร้างจินตนาการนะคะแล้วก็เราเอามาเสริมความสนุกด้วยเนี่ยถ้าเราต้องเลือกฉากเด็ดจาก
ใช่ถูกต้องครับใช่ครับ
One Piece ขึ้นมาสักฉากหนึ่งแต่ละคนคิดว่า LEGO One Piece จะสร้างซีนไหนขึ้นมาค่ะคุณเกสก่อน ซีนไหนดี
โอ้ยจริงๆมีหลายซีนมากแต่ว่าเรื่องมาซีนหนึ่งเพราะวันนี้ผมแต่งเป็น
ค่ะ
character ของซันจิผมเลือกซีนที่ตอนที่ซันจิกำลังจะ ขออนุญาต เชฟ เพื่อที่จะออกจากเรือแล้วก็ไปร่วมกลุ่มกับลูฟี่
นั่นคลาสสิกเลยนะตอนนั้น
คลาสสิกมากนะคลาสสิกมาก
คลาสสิกมากเลย
คืออยู่ตรงแบบว่าตรงภัตตาคารกลางทะเลแล้วก็แบบคุกเข่าแล้วก็แบบว่า ขอบคุณที่เหมือนแบบเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็แบบเหมือนเชฟมีคำพูดอะไรเท่ๆสักอย่างที่แบบเหมือนด่าแต่ว่าแบบประมาณว่าดูแลตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
ออกมาเป็นฉากที่ชอบมากที่แบบนั่งก้มหัวอะไรเงี้ยครับ
อืม
คารวะ
อืมชอบซีนนี้ประทับใจซีนนี้ที่สุดนะคะกราฟล่ะคะซีนไหน
ชอบสิ่งนี้ชอบสิ่งนี้ ใช่
จำเป็นต้องเป็น live action อย่างเดียวไหมครับ หรือว่าเป็นจากมังงะอนิเมะอะไรก็ได้
จริงๆถ้า live action ก็ดีนะแต่ว่าเอาจริงแล้วที่ชอบเลยอะ
ถ้าที่ชอบอยากเห็นซีนลูฟี่สู้ไคโด
อ๋อ
โอ
ผม้อยากเห็นลูฟี่เกียร์ห้าครับผมใช่น่าจะทำออกมาได้
อ่า อ่า อ่าอ่า
detail รายละเอียดค่อน
อ่าอ่า
น่าสนใจ
ข้างดี รอติดตามครับ
นะ อ่ะเดี๋ยวก็รอลุ้นนะคะเจมีไนน์ล่ะคะซีนไหน
ครับผม ถ้าเป็นของผมผมเอาตัวละครผมแล้วกันตัวอุซอปครับผมผมชอบตอนที่ลูฟี่กับอุซอปทะเลาะกันแล้วก็ต่อยกัน
อ๋อชอบต่อย
<laughs> ชอบตอนแล้ว
ทำไมทำไม
คือมันเป็นเรียกว่าอะไรปกติก็คือแบบอ่ะลูฟี่จะเป็นคนที่รักเรียกว่าอะไรผู้พ้องแบบเพื่อนๆเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นที่เออต้องสู้กันไม่เข้าใจกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยผมรู้สึกว่าเออมันบีบคั้นหัวใจดีครับผม
อ๋อ มันคือมีความลึกซึ้งนะ
ใช่ใช่ ใช่
อ่าโอเคณนนท์
โอ้โหผมก็ตัวละครตัวเองก็ได้นะครับเป็นชอบซีนเปิดตัวโซโลครับซีนที่แบบถูกจับไว้แล้วก็แบบว่าช่วยกันสู้กับลูฟี่อันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมชอบโซโลเลยผมแบบ
อืม
โอ้แล้วตอนเป็น
ตัว
live action แม็คเคนยูเท่มาก
อืม
ใช่ชอบแบบโหเท่จริง
อืมนะถ้างั้นถ้าต้องให้คำหนึ่งคำมอบให้กับหรือเป็นความรู้สึกที่มีต่อ LEGO One Piece ณนนท์จะให้คำว่าอะไร
เฝ้ารอคอยครับ
รอคอยอ้าโอเค โอ้นี่เขารอคอยจริงนะเจมีไนน์ล่ะคะ
น่ารักครับ
น่ารักเอาคือน่ารักอันนี้หมายถึง
ครับผม
character ตัวเองหรือเปล่าคะ
<laughs> หมายถึงวันพีซครับผม
โอเคหมายถึง LEGO One Piece นะ
ใช่ใช่ หมายถึงเลโก้วันพีซ
<laughs> กราฟล่ะคะ
เอาเป็นประโยคได้ไหมครับ
ก็ได้ไม่ซีเรียสได้เลย
ฉันจะเป็นราชาเลโก้วันพีซได้เลย
โอเค อ่ะได้
ได้เป็นแน่พูดอย่างนี้ ครับ
<laughs> เกรซล่ะคะ
ผม รู้สึกว่าเป็น จินตนาการที่สัมผัสได้ ว่าเราสามารถ อะไรที่อยู่ในหัวเราหรือว่าเรา remind ถึงถ้าเป็นวันพีซเลยก็คงนึกถึงสมัยก่อนที่ได้อ่านวันพีซแล้วก็เราสามารถ ต่อเขาได้ขึ้นกับมือเพราะว่าตอนนี้เลโก้ทำขึ้นมาแล้ว ใช่ใช่ครับ
คือจินตนาการที่จับต้องได้ท้ายสุดนะคะ อยากให้ทั้งสี่ท่านฝากถึงแฟนๆ LEGO One Piece ค่ะเรียนเชิญคุณเกตค่ะ
ก็ผมคิดว่าสำหรับแฟนๆวันพีซเนี่ยน่าจะแบบ happy มากอยู่แล้วที่มีเลโก้ทำวันพีซแบบนี้ขึ้นมานะครับก็ขอให้ทุกคนแบบว่าสนุกสนุกกับจินตนาการของตัวเอง ต่อชุดหนึ่งเสร็จแล้วรู้สึกไม่อิ่มหนำ ก็
เออ
ต่อได้ <laughs> แล้วก็รอดูวันพีซทาง Netflix ด้วย
ซีซั่น2 นะกำลังจะมานะคะเชิญครับค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนละกันใครที่เป็นแฟนวันพีซแล้วก็แฟนเลโก้ก็สามารถมาเยี่ยมชมที่ Pop Up Store แห่งนี้ได้นะครับผมก็จะมีถึงวันที่ 5 สิงหาครับผมก็เหมือนกับเป็นการสานฝันในวัยเด็กของทุกคนและกันรวมถึงตัวผมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
5 สิงหา ค่ะเจมีไนน์ค่ะ
ครับผมสำหรับแฟนๆเลโก้แฟนๆวันพีซนี่น่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน มีหยาดน้ำทิพย์มาหยาดชโลมหัวจิตหัวใจของทุกคน ก็ ผมว่าผมก็สมหวังครับในวันนี้แล้วหลายๆคนก็น่าจะสมหวังที่รอคอยกันมานานนะครับ ก็ฝากด้วยสำหรับเลโก้วันพีซแล้วก็ฝากด้วยสำหรับวันพีซที่กำลังจะเข้าNetflix เป็นซีซั่น2ครับผม
ค่ะแล้วก็สุดท้ายณนนท์ค่ะ
ครับก็ของผมในฐานะแฟนซีรีส์แล้วกันนะครับซีรีส์ live action ก็ถือว่าเป็นการ warm เป็นการแบบเตรียมตัวที่จะได้ดูOne Piece Live Action ซีซั่น2ด้วย แล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเลโก้นะครับบอกเลยว่า เซตนี้คู่ควรแก่การสะสมมาก
จริงนะโดยเฉพาะนักสะสมเนี่ยต้องมีให้ได้
ๆใช่ครับใช่ครับโอ้โห
นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทั้ง4ท่านแต่ยังไม่ให้ไปไหนนะคะเพราะว่าต่อจากนี้ค่ะเราจะมาปลุกสัญชาตญาณความเป็นโจรสลัดของพวกเขาทั้ง4คนให้ลุกขึ้นออกมาล่ากันนะคะกับเกมที่มีชื่อว่า Wanted Poster Hunt Mission หรือว่าตามล่าค่าหัวนะคะเอาฟังกฎกติกากันก่อนนะคะในการเล่นเกมนี้นักแสดงรับเชิญของเราทั้ง4คนค่ะจะแบ่งออกเป็น2ทีมทีมแรกจะเป็นเกตกับกัฟนะคะ ทีมที่2จะเป็นทีมณนนท์เจมินายค่ะโดยภารกิจนะคะของทั้ง2ทีมนี้ก็คือต้องค้นหาโปสเตอร์ล่าค่าหัวแล้วขึ้นมาเรียงให้ตรงตามโจทย์ที่กำหนดได้ถูกต้องเร็วที่สุดโดยใครที่ทำเสร็จก่อนจะเป็นผู้ชนะนะคะซึ่งทั้งสองทีมก็จะออกไปค้นหาโปสเตอร์นั้นเราจะมีโจทย์ให้ทั้งสองทีมได้เห็นเป็นแนวทางก่อนพร้อมไหมคะเรามีเวลาในการดูโจทย์แค่30วินาทีตอนนี้พร้อมมองไปที่หน้าจอเลยนะคะเพราะว่าเราจะทำการนับถอยหลังนะคะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ จำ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 เร็วๆจำได้ไหมแล้วก็ต้องเอาให้เหมือนเป๊ะเลยนะคะต้องเหมือนเป๊ะเลยนะ wording รูปภาพ wording ข้างด้านบนด้านล่าง โห อ่านี่นะ
Wording อะไร
ตัวเลขด้วยทุกอย่างค่ะทุกอย่าง
โอ้
9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ อ้าว อุปกรณ์พร้อมค่ะ น้องๆถอยหลังนิดนึงนะคะ อุปกรณ์น้องบอกจำอะไรไม่ได้เลยครับ
ว้ายจำไม่ได้
เดี๋ยวน้องๆอ๋อ นี่มีตัวช่วย มีตัวช่วย อย่าลืมรีบตะโกนช่วยกันนะ
อ่าโอเคโอเค
ตะโกนช่วยพี่ๆเขาหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวดิฉันจะทำการนับถอยหลังนะคะ เพื่อให้ทั้งสองทีมบุกไปค้นหาโปสเตอร์นะคะ ที่ซ่อนอยู่ในลังสมบัตินี้
ครับผม
เต็มไปด้วยมิกจำนวนมากนะคะ เราจะมีเวลาให้ทั้งสองทีมเนี่ย 90 วินาทีเท่านั้นนะคะทำให้เร็วที่สุด เร็วไม่พอต้องถูกต้องด้วยนะคะ 90 วินาทีนั้น พร้อมไหมคะฝั่งนู้น พร้อมนะคะ ฝั่งนี้พร้อมนะคะ กองเชียร์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ลุย เร็วค่ะ เร็ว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 เฮ้ยได้ไหมได้ไหม นี่อ่ะ ยังไงยังไง ถูกต้องไหมโอ๊ยเกมง่ายมากเลยอ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะต้องมานั่งต่อกันเนาะ อันเนี้ยอยู่ที่ว่าต้องเร็วแล้วค่ะ เร็วค่ะเร็ว
เสร็จแล้วครับ
ฮะ ฝั่งนู้นเสร็จแล้วเหรอคะ อ้าว ฝั่งนู้นเสร็จก่อนใช่ไหม
ถูกปะเนี่ย
นี่ยังเหลืออยู่เหรอ
ดูดูดู
อ๋อ เสร็จก่อนใช่ไหมคะ อ่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
เออ
เจมีไนน์ณนนท์นะคะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเนี่ยขึ้นมาดูก่อนเพื่อความถูกต้อง กันพลาด ทีมงานมาดูหน่อยค่ะ ว่าฝั่งนู้นถูกต้องจริงหรือไม่ ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมคะ อันนี้นะคะจะเป็นเซียนวันพีซเลโก้ทุกอย่างอยู่ในหัวของพี่เขาแล้ว เขามองปุ๊บรู้ปั๊บ
โอ้เป๊ะ
เอ๊ะใช่ไหม และ ถูกต้องนะ ทีมที่ชนะ ถูกหมดค่ะ ทีมถูกทั้งสองทีม แต่ว่าทีมของณนนท์กับเจมีไนน์นะคะ เสร็จเร็วก่อนขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้ชนะด้วยค่ะ อยู่ต่อก่อนนะคะ อยู่ต่อก่อน ถ่ายกับบอร์ดหน่อย ถ่ายกับบอร์ดหน่อยนะคะ สำหรับผู้ชนะเนี่ยโหโชคดีมากเลย ผู้ชนะของเราทั้งสองจะได้รับของที่ระลึกจากเลโก้กันไปคนละ1เซตค่ะ
อะไรนะครับได้นะครับ
ได้เลโก้ได้เลโก้คนละ1 เซต
โอ
จริงไหมครับเนี่ย
ผู้ชนะ
้
โห
โอ้
ได้บอก
เอ้ยผมไม่รู้เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าได้รางวัลด้วยอ่ะได้ใหม่อีกรอบได้ไหม
อ้าว
ไม่ได้
เอาเราได้ด้วยเหรอครับเราแบ่งกันต่อนะ
ได้ ให้ทั้งสองทีม โอ้น่ารักมากเลยให้ทั้งสองทีมเพราะว่าถือว่าเก่งพอกันพลาดไปแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทั้งสองทีมที่สามารถจัดหาโปสเตอร์ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องนะคะ
ครับ
นี่ถ่ายภาพสักเล็กน้อยนะคะก่อนที่ทั้ง 4 ท่านจะฝากผลงานไว้ให้กับพวกเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังมองหาการผจญภัยความสนุกแบบเหนือจินตนาการ ไม่ควรพลาดกับงาน Build the Grand Adventure with Lego One Piece และ Lego และ One Piece ที่เตรียมเสิร์ฟกิจกรรมให้สัมผัสกันอย่างเต็มที่นะคะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญทั้ง 4 ท่านได้ทิ้งท้าย ฝากผลงานหน่อยค่ะ ฝากผลงานหน่อย
ครับขอบคุณครับ
เกสพี่เกสฝากหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับผลงานก็คือนอนดู Netflix อยู่ที่บ้านรอ
<laughs> โอ้ดีมากเลย
รอ รอเลโก้รอเลโก้แล้วเล่นเลโก้แล้วก็จริงๆจะมีผลงานทาง
อ่า
Netflix เรื่องหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับประมาณน่าจะประมาณ เร็วๆนี้
โอเคโอเคอุบไว้ก่อน
3-4 เดือนอะไรอย่างนี้รอไม่นานเกินรอครับก็
อืม
ชื่อเรื่อง Someone กับ Someone ครับก็
อ่า
รอดูทาง Netflix ได้แล้วก็น่าจะพร้อมๆวันพีซนี่แหละมั้งไม่แน่ใจ
ก็ดูวันพีซเสร็จก็ต่อด้วยเรื่องใหม่ของคุณเกสด้วยเลย
ใช่ครับแล้วก็ผลงานจริงๆก็คือนั่งต่อเลโก้จริงๆครับช่วงนี้
โอเคโอเคโอ้โหนี่แสดงว่ารักจริงจังนะคะคุณกราฟนะคะฝากผลงานหน่อยค่ะ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ฝากภาพยนตร์แล้วกันครับผมก็น่าจะ on ช่วงมันปีหน้าก็ฝากติดตามด้วยครับผมภาพยนตร์เรื่องวันทองครับถ่ายกับพี่มาร์ครินกับพี่อิงค์วรันธร
อ่า
ผมต้นปีหน้าแล้วก็ฝากงานแฟชั่นงานอะไรต่างๆแล้วก็ฝาก LEGO X One Piece ไว้ด้วยครับ
นี่ถัดไปเจมีไนน์ค่ะ
ครับผม อ๋อ
ผลงานผลงาน
ฝากคอนเสิร์ตครับผมคอนเสิร์ตครับปลายเดือนนี้ครับผมก็จะเป็น30 31 สิงหาครับผม
อืม
Gemini Fourth Away Concert ก็ใครว่างๆก็สามารถไปดูได้ครับผมแล้วก็จะมี
อืม อืม
The Dark Dice ครับเป็นซีรีส์ของผมเองครับผมที่ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวปลายปีนี้น่าจะได้ดูกัน
อืม
แล้วก็
อืม
อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันยังไม่เริ่มถ่ายครับ ชื่อว่า Ticket to Heaven ครับผม
อ๋อที่ก็ดูได้
ใช่ปีหน้าเลยก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้หลากหลายผลงานเหมือนกันนะคะ
เลโก้ด้วยครับผม
ณนนท์ค่ะ
ครับก็เดือนหน้าเดี๋ยวเดือนนี้ครับเดือนนี้เดี๋ยวมีเพลงใหม่ครับผมแล้วก็ ฝากซีรีส์ I Love a Lot of You ด้วยนะครับเสาร์นี้ตอนสุดท้ายแล้วครับผมแล้วก็กำลังจะเริ่มเปิดกล้อง Scarlet Heart Thailand ครับผมก็ฝากด้วยครับ
โอเค พวกเราทั้งหมดก็จะร่วมติดตามผลงานของทั้งสี่ท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งขอบพระคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็ เดี๋ยวอีกสักครู่ทั้งสื่อมวลชนสามารถสัมภาษณ์ทั้งสี่ท่านได้นะคะที่บริเวณหน้างานด้านนอกด้วยนะคะ